สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปุ๊กก็จะมารีวิวนะคะ ที่นอนสำหรับเด็กที่เป็นแบบพกพาเป็นแบบตะกร้าแบบนี้นะคะ ว่าดียังไงหรือควรจะใช้ไหมแบบนี้นะคะ ก็มาดูกันนะคะทำไมถึงซื้อก็คือโจทย์ก็คือเอ่อ ปุ๊กและสามีเนี่ยอยากจะได้ ตะกร้าสำหรับให้เด็กนอนเวลาเราไปหาคุณพ่อคุณแม่เงี้ยแทนที่เราจะใส่ รถเข็นไปหรือว่าใส่เอาเตียงไปมันก็ไม่ใช่เพราะมันใหญ่มากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าพอไปถึงบ้านพ่อแม่หรือบ้านเพื่อนเนี่ยจะให้น้องเขานอนที่ไหนนะคะ จะให้นอนเบาะมันก็ยกขึ้นยกลงเขาอาจจะ ตื่นได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะไปอึอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครดูลูกนะคะ ก็อาจจะเอาน้องเขาใส่แล้วก็แบบ หิ้วไปได้เลยนะคะ ก็เลยได้ไอ้ตัวนี้มานะคะ เราก็มีการแบบมองหาหลายที่ในเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยที่ปุ๊กเจอมันก็จะเป็นเหมือนแบบ แนวตะกร้านะซึ่งส่วนใหญ่มันก็มาจากจีนน่ะ ไม่ได้บอกว่าของจีนไม่ดีนะ มันก็ดีมันก็ราคาถูกด้วยสองสามพันนะคะ แล้วก็เป็นตะกร้าหวายสานเหมือนคล้ายๆกับตะกร้าผลไม้บ้านเราอะแล้วก็มีบุเป็นผ้านะคะ แต่ทีนี้มันข้อเสียมันก็คือเหมือนแบบเรามองว่ามันเก็บไม่ได้นะคะ หลังจากนี้จะเอาไปใช้อะไรนะคะ จะไปใส่ผลไม้เหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เนาะ ก็ก็เลยคิดว่ามันก็เกะกะพื้นที่อะนะคะ ก็ไปเจอในเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อร้าน Moist นะคะ Nine Moist นะคะ เลขเก้าแล้วก็ M O I S T H นะคะ ก็ไป search ดูมันมี Facebook เว็บไซต์ของเขานะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนปุ๊กไม่ได้เป็นหน้าม้านะ ปุ๊กเสียตังค์เต็มนะคะ ตามที่เว็บไซต์เขาให้เลยนะ อันนี้ก็มาแค่มารีวิวนะคะ ในฐานะคนใช้นะคะว่าใช้ของจีน หน้าตามันเป็นแบบนี้นะ สนใจหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหาคนรีวิวค่อนข้างยากนะ ก็เราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกร้านะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบเออให้ดูว่ามันมีแบบ เป็นเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อตะกร้าผ้านะคะ ที่มันพับได้อะก็เผื่อใครสนใจนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ก็อันนี้ราคาในเว็บไซต์มัน แปดพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ปุ๊กซื้อมาลด ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เหลือ หกพัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็มองว่าราคาพอไหว นะคะ เอ่อโอเค เขาก็เคลมว่าไอ้รุ่นเนี้ยนะ คือ มันเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ร้านนี้เขาจะขายของญี่ปุ่นหมดเลยนะ มันเป็นของ Naomi Ito ปุ๊กก็ไม่รู้อาจจะเป็นชื่อแบรนด์ หรือเป็นชื่อรุ่น หรือเป็นชื่อดีไซเนอร์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะอ่านไม่ออกนะคะ Naomi Ito นะคะ แล้วเขาก็มีแบบเว็บไซต์ให้เข้าไปดูนะ Product ชิ้นนี้ดูได้ที่ไหนก็คือ ดับเบิลยู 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 f i c e l l e co jp นะ น่าจะเป็นเหมือนแบบเว็บไซต์ของร้านเว็บไซต์ของบริษัทที่เขาผลิต ไอ้ ไอ้ที่นอนอันนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่น made in Japan เลยนะคะ เวลาได้มาเนี่ยมันก็จะมีถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ มาให้เพื่อใส่ ใส่กล่องไว้นะคะ ใส่ไอ้ที่นอนไม่ให้มันแบบโดนฝุ่น แล้วก็มันมีก็มีซิปนะคะ แล้วก็ รูดซิปออกนะคะ แล้วก็เอาเตียงมาดูกันนะคะ เขาบอกว่าไอ้รุ่นนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ถึงหกแบบเลยให้เหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งการปรับเปลี่ยนของมันก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก ก็ผุบตรงนั้นรูดตรงนี้ให้มันเหมือนแบบ มีฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้นนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะจุดประสงค์เราก็ซื้อมาแค่เหมือนแบบเอามาใส่ที่นอนเด็กนะคะอ่ะแบบแรกเขาก็เคลมว่ามันเป็นแบบนี้นะ ก็คือคุณก็ ทำเป็น กล่องที่นอนแล้วก็หิ้วนะคะ เป็นแบบนี้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของมันมาพร้อมกับ อันนี้ค่ะทำจากผ้านะคะ ตอนแรกดูจากจากรูปนึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ อะไรอะพลาสติกมันๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ มันทำจากผ้านะคะ ผ้าบุมาทั้งอันเลยนะ แล้วก็อ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ มีแถมหัวเตียง เป็นผ้ามาแบบนี้มาให้ ซึ่งมันถอดได้นะคะ แล้วก็มีผ้าห่มหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็มีที่รองนอน ซึ่งมันถอดออกได้นะคะ แล้วก็อ่ะเราใส่ลูกลูกลงไป อันนี้ก็มีกระเป๋าอยู่ด้านข้างทั้งสอง สองอันเลยนะคะ อันนี้ให้เทียบดูไซส์นะคะ ปุ๊กเนี่ยตัวประมาณนี้นะ ร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เซนน่ะ กับไอ้ที่นอนอันเนี้ยก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบลูกจะนอนได้แป๊บเดียวนะคะ คิดว่าเขานอนได้จนถึงแบบ สองขวบสามขวบเลยนะ อืมเพราะมันก็ใหญ่อยู่อะนะคะ แล้วก็อ่ะกระเป๋าน้อยๆเขาก็ไม่ได้แบบดีไซน์มาให้แบบใส่ของมากมายนะคะ ก็ลูกก็หนักอยู่แล้วใส่ของอีกก็อาจจะหูขาดได้นะ โอเค แบบแรกนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดูหน้าเราหรอกนะ เพราะว่าปุ๊กจะพยายามแบบซูมให้เห็นของมากกว่านะคะ โอเค แบบแรกแบบนี้ อ่ะ แบบที่สองที่เขาเคลมว่ามันปรับได้หกแบบนะคะ อันนี้เสียดายอันนี้มันควรจะแบบทำติดเอาไว้ มันจะได้ไม่หาย อันนี้มันก็แบบแควกออกแล้วก็คือ เราอาจจะไปเผลอทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าก็เสียบไว้ข้างๆนี้ละกันนะคะ กระเป๋าน้อยๆที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ เสียบไปเลยเผื่อหายนะคะ เซ็ต โอเค เขาก็บอกว่า อ่ะ จะบอกว่ากล่องเนี้ยการประกอบเป็นกล่องมันทำได้ยังไงวะ มันถึงพับได้ คือมันจะประกอบกันด้วยซิปนะคะ สี่มุมเลยนะคะ เป็นซิปอย่างดีนะ ไม่น่าจะแตกง่ายๆ ก็รูดเลยค่ะ รูด เขาก็บอกว่านี่นะ รูดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนแบบ แบบนี้ นะเป็นแบบด้านข้างนะคะ อืม เนี่ยโอเค ก็เหมือนแบบเตียงเปิดข้างอ่ะอ่ะอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เตียงเปิดข้างก็คือแบบลูกนอนเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบนี้ได้นะคะนี่คือเคแบบที่สองอ่ะมาดูแบบที่สามนะคะ โอเค อ่ะรูดกลับเข้าไปใหม่นะคะ จริงๆมันก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันเคลฉันก็ถือว่ามันเป็นการแบบ ประกอบร่างเปลี่ยนแบบแล้วนะ เอออันนี้นะคะก็คือปล่อยอีชายด้านนี้ออกมานะคะ โอเค เป็นคล้ายๆแบบลูกก็ออกด้านนี้แทนนะคะเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหมอนวางปุ๊บอันนี้แบบที่สาม นะคะโอเค แบบที่สี่ล่ะอ่าแบบที่สี่นี่เลยนะ อันนี้เขาก็จะเหมือนแบบทำเป็นเหมือนตัวตัวเป็นเบาะรองนะคะให้มันแข็งขึ้นมันเฟิร์มขึ้นนะคะแล้วก็เอาออกเลยนะคะ ที่สี่ เอาออกหมดเลย เอาซิปออกสี่ด้านเลยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ย อีกแบบหนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้ คือเหมือนประมาณว่าเป็นเหมือนแบบ ที่ปูรองให้ลูกแบบนั่งเล่นของเล่น นั่งทำอะไรกิ้งเกือกไปมาได้นะคะคือเหมือนเป็นคล้ายๆกับ พื้นที่เขาแบบพิธีกันอะให้ลูกมานั่งเล่นไม่เจ็บขาอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้แบบหนึ่ง และแบบหนึ่งก็คือเอาหมอนมาวาง เอาผ้าห่มมาวาง อ่าเป็นที่นอนค่ะเป็นที่นอนได้อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือแบบที่ห้าแล้วนะและส่วนแบบที่หกก็คือเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋ากระเป๋าของเขานี้นะคะอ่า ทำไมมันถึงตั้งได้ทั้งๆที่มันเป็นผ้านะคะเคล็ดลับของมันก็คือเขามีพลาสติกสอดมานะคะมันจะมีช่อง นะคะ ตรงนี้ที่อยู่ใต้ตูดของกระเป๋านะคะของตะกร้าเนี่ย เขาจะสอดมาเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะเราก็เอาออก เสร็จเราก็พับเลยนะ อันนี้ให้ดูนะคะความเป็นจริงนะเราไม่ได้แบบสวยหรูนะคะว่าถ้าคุณแม่ซื้อมาใช้อ่ะพับเข้าพับออกมันยากไหมมันลำบากหรือเปล่านะให้ดูความทุลักทุเลนะคะในการใช้ของจริงนะเพราะว่าปุ๊กก็ตัดต่อไม่เป็นเนาะอันนี้ก็คือ รันรันช็อตเดียวนะคะ ติดขัดประการใดขออภัยด้วยนะอันนี้ก็แบบมือใหม่ซื้อมายังไม่ได้ไม่ไม่ยังไม่ได้ให้ลูกใช้เลยนะเอามาให้ ทุกท่านนะคะ ดูก่อน โอเค นี่ก็คือแบบสุดท้ายแบบที่หกก็คือที่บอกว่ากระเป๋าพับได้กระเป๋าเก็บได้นะคะ ที่เราแบบตัดสินใจซื้อเพราะว่านี่ เราก็ติดประกอบพับมันเป็นครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ รูดซิปด้านข้างอิชยอ ไอ้ตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องปลุกปั้มกับมันเล็กน้อย เพราะว่ามันจะค่อนข้างจะปูด <laughs> แต่ว่าซิปเขาค่อนข้างแข็งแรงไม่ต้องกลัวแตกค่ะ แต่ก็ทนุถนอมเล็กน้อยนะคะ เราก็ ดูแลมันดีนิดนึงนะคะ ไม่โหด ไม่โหดค่ะ ไม่โหดกับมันมาก อ่า นี่ค่ะ คุณแม่จะต้องปลุกปั้มกับซิปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าใช้นานๆมันก็คงเลิกจะแข็งนะ นี่มันยังแข็งอยู่นะคะ ผ้าเพิ่มมันก็ยังแบบไม่อ่อนละมุนนะ เพราะว่า เพิ่งเพิ่งใช้เลยนะจ๊ะ โอเค มีความแบบรูดยากเล็กน้อย โอเค นี่ เป็นกระเป๋าและนะคะ กระเป๋านี้ก็แล้วแต่คุณแม่เลยนะคะ จะเอาไปใช้อย่างอื่นหรือว่าอย่างไร แต่คิดว่าเอาไว้เก็บของนะคะสำหรับที่จะพกให้ลูกเนี่ยแหละ ก็คือพวกที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยนะคะ อ่ะ ก็ใส่หมอน อันนี้ อันนี้หมอนเราเองนะ เอามาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ใส่อันนี้นิดนึงนะคะ มันจะได้ตั้ง ตั้ง ตั้งได้ไม่ยุบยากนะคะ ก็ทำมันใส่ได้ ดีไซน์มันใส่ได้พอดีเลย ใส่ผ้าห่มนะคะ ที่เหลือ ใส่เข้าไป ค่ะ แล้วก็ม้วนๆไอ้พวกนี้ค่ะ ทุกสรรพสิ่งใส่เข้าไปก็คือแบบลองแล้วแหละ ใส่พอดีนะคะ ใส่หัว ไอ้หัวเตียงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็หิ้วได้นะคะ เอาไปขึ้นรถนะคะ พร้อมในการ move นะคะ จะไปโรงแรมไปเที่ยวไป บ้านคุณปู่คุณย่า ไปสังสรรค์บ้านเพื่อนแล้วก็พกเตียงลูกไปด้วยนะคะ อันเนี้ยได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบรีวิวสั้นๆแค่นี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เพื่อนๆก็ไปดูนะคะ ใครใครอยากได้แบบไหนก็เอาเลยนะ อันนี้ก็หรือจะไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ